Yeah, I know I got my problems,
สวัสดีค่ะตุ๊กตา BYD อุดรนะคะ สาขาหนองสำโรงนะคะ วันนี้นะคะตุ๊กตานะคะก็จะเดินทางไปเที่ยวอ่าแต่ว่าตุ๊กตาจะยังไม่บอกนะคะว่าจะไปที่ไหนนะคะ โอเคก็อ่าโอ้โหเซลน็อตหล่อเท่มากๆก็เดี๋ยววันนี้จะตั้งทริปไว้ที่ทริป A ก่อนนะคะอ่าก็จะกิโลเดินทางก็จะอยู่ที่ศูนย์เดี๋ยวไปถึงจุดหมายนะคะ ก็ลูกค้าก็จะพบกับความประหยัดของเจ้า BYD Seal ตัวนี้เลย
I ain't perfect. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. And I ain't perfect.
มาถึงแล้วนะคะ และที่ที่ตุ๊กตาจะพามาก็คือภูฝอยลม
I ain't perfect.
โอเคค่ะเรามาพูดถึงระยะทางการเดินทางของเราเลยนะคะ เดินทางมาจากโชว์รูมนะคะ มาจนถึงภูฝอยลมนะคะ เป็นระยะทาง ห้าสิบหก กิโลนะคะ ซึ่งเราชาร์จแบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แบตเตอรี่นะคะหมดไปแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เอง
You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect.
เอ้าตุ๊กตุ๊กกับน็อตเฮียไปใส่ วะ
I ain't perfect.
เอ้าเอ้ากินหมูกระทะบ่เรา
ครับผม
บ่เราเอาไฟจากไหนมาใส่
ไฟจากรถอันนี้
โอ้
ไฟจากรถบ่ธรรมดาเด้ไฟจากรถ
บ่
มันสามารถจ่ายได้ถึงสองพันสองร้อยเลย
ป้าด
ได้สบายสบายชาร์จแบตได้สบายสบาย
บูไปแคมปิ้งได้สบายสบายเลย
แม่นครับ
โอ้ยให้กินน้ำแน่หิวโอเค
และเราก็มาถึงโชว์รูมกันแล้วนะคะสำหรับระยะทางนะคะที่เดินทางไปภูฝอยลมทั้งหมดนะคะใช้ระยะทางไป หนึ่งร้อยสี่ กิโลนะคะแบตหมดไปแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองค่ะคุ้มค่ามากๆนะคะอ่าแล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะตุ๊กตาขอฝากคำคมสักนิดหนึ่งนะคะ ถึงตุ๊กตาจะไม่เก่งคณิตศาสตร์นะคะ แต่ก็รู้ว่าส่วนเกินคืออะไร